มาในช่วงสนทนาวันนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าทุกคนเนี่ยเฝ้ารอคอยกับประเด็นสำคัญนะคะครุศาสตร์มทรศรีวิชัยค่ะจัดกิจกรรมเทศมหาชาติระดมทุนการศึกษาค่ะเสี่ยงว่าเป็นหนแรกนะที่เขาจัดกิจกรรมนี้ขึ้นแล้วก็มีการดึงน้องๆนักศึกษาเนี่ยแหละค่ะเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมในหนนี้ด้วยแต่ว่ารายละเอียดลึกๆค่ะความเป็นมาของการจัดงานเป็นบรรพลืออะไรเนี่ยเป็นบรรพลือเดี๋ยวเราจะได้รับเกียรติพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ปิยะประสงค์จันทร์นะคะคณบดีคณะครุศาสตร์
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยศรี ราชมงคลศรีวิชัยค่ะตอนนี้ท่านก็อยู่ในรายการของเราแล้วนะคะต้อนรับท่านเข้าสู่รายการค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตื่นเต้นสักคิดเลยนะคะเร่งไม่ถูกเลยทีเดียวนะคะเพราะว่ามีน้องๆเข้ามาด้วยน้องๆสร้างตัวละครเมื่อกี้เลยที่ว่ามาในช่วงแรกนะคะเป็นน้องๆที่ว่านางมัดซี่แล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ ชูชอก
มีชูโชคแล้วก็พาเวสันโดนใช่ไหมนี่เป็นน้องๆที่ว่าจะมาในรวมกิจกรรมการจัดเทศมหาชาติในวันนี้ด้วยแต่ว่าก่อนอื่นค่ะมาถามในส่วนของความเป็นมาของการจัดกิจกรรมเทศมหาชาติกันก่อนค่ะว่ามีเทมาเทไปบรรผือบางค่ะท่าน
พระเวสสันดรอืม ค่ะ อืม
ครับ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย จัดกิจกรรมเทศมหาชาติไล่ฐานสงสัยว่า มันเป็นอะไรเทศมหาชาตินะครับเทศ
อืมค่ะ
ค่ะ
มหาชาติ เป็นชาดกที่เกิดขึ้นมาสมัยนานมามากเลยครับซึ่งมีอินเดียก็มีนะครับที่พม่าประเทศไทยหรือเขมรแต่การเทศมหาชาติเข้ามามหาชาติคือชาติสุดท้าย
อืม ค่ะ
อืม
ก่อนที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้าของหลัก
ค่ะ
อืม
ศาสนาพุทธเรา
อืม
หมายความว่า เป็นชาติสุดท้ายของพระโพธิสัตว์นะครับซึ่งประกอบไปด้วย13กันนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับตั้งกันที่1กันที่13เพราะฉะนั้นที่คณะคิดมากคือ1เพื่อที่จะให้นักศึกษาหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยรับทราบว่าการเทศเนี่ยเขาเทศอย่างไร
อืม ค่ะ
อืม
มีข้อคิดอย่างไรและ
อืม
ค่ะ
ที่สำคัญคือระดมทุน
อืม
เพื่อที่จะมีคนรวมกันบริจาคนะ
อืม
ค่ะ
ครับในการระดมทุนเพื่อทุนนี้มาเป็นทุนให้กับนักศึกษาที่กำลังศึกษาเราเรียนที่ตั้งใจเรียนขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับและก็มีจิตสาธารณะครับ
ค่ะ อืม ค่ะอืม
อืมทีนี้ความเป็นมาในการจัดงานครั้งนี้ขึ้นเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
จากแนวความคิดหลายๆคนในคณะ
อืม
การประชุมครูบาอาจารย์ก็คิดว่าเอ๊ะ ทำยังไงเนาะจะช่วยนักศึกษาหลังจากโควิดเนี่ยนักศึกษาผ่อนผันค่าเทอมมากเลย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ถึงว่าเอ๊ะทำยังไงเราก็เลยถ้าเราหากิจกรรมที่ดีๆแล้ว
ค่ะ
อืม
สอดคล้องกับศิลปวัฒนธรรม
ค่ะ
และก็การเรียนรู้และข้อคิดให้กับนักศึกษาก็เลยคิดเทศมหาชาติขึ้นครับ
อืม ค่ะ
ครับ
อืมนี่ก็คือเป็นต้นคิดต้นมา
ครับ
อืม
ครับ
ทีนี้คติธรรมที่จะได้จากการฟังเทศมหาชาติเนี่ยค่ะเสียงว่ามีหลายประเด็นเลย
ใช่ครับ เทศมหาชาตินะครับทั้งหมด13กัน
ค่ะ
อืม
แต่ละกันก็มีข้อคิดแต่ละกันแต่ในภาพรวมของการเทศมหาชาติที่ดีก็คือการที่จะบริจาค
ค่ะ
ค่ะ
พระเวสสันดรเนี่ยเป็นตัวละครหลักที่บริจาคทุกอย่างให้กับคนที่มาขอให้ท่าน
อืม ค่ะ อืม
แม้กระทั่งลูกสองคนที่ กันหาชาลีก็
ค่ะ
ค่ะ
ให้ท่านกับชูชอก
อา
และแม้กระทั่งว่าสุดท้ายพระอินทร์แปลงกายมาทัพนีมาขอพระนางมัทสีเมียวะ
อืม
พระองค์ก็ให้เราเพื่อให้หมดเลยเพื่อบริจาคท่านอันนี้เห็นว่าการบริจาคท่านเป็นข้อคิดว่า
ค่ะ
ไม่ยึดติดนะครับพอจะให้เกิดประโยชน์และปณิเป็นต้นนะครับครับ
ค่ะ อ
อาจารย์คะที่นี่ค่ะคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีของเทคมทรเนี่ยค่ะมีภารกิจหลักในการผลิตครูช่างนั่นเองมีสาขาอะไรบ้างแล้วทำไมครูช่างเขาต้องเรียนรู้ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมของชาดกแล้วก็การฟังเทศน์มหาชาติในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ืม อืม
ครับคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีเป็นหนึ่งใน15หน่วยงานของราชมงคลศรีวิชัย
ค่ะ
อืม
เราผลิตครูช่างนะครับส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็เป็นผลิตนักเทคโนโลยี
อืม
ก็จะมีสื่อสารมวลชนและเทคโนโลยีปิโตรเลียม
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับแต่ฝั่งครุศาสตร์อุตสาหกรรมก็จะมี ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับเอาตกเข้าไปกับ อุตสาหการ
ค่ะ
วิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์
อืม
อืม
แล้วก็จะมีไฟฟ้าก็มีวิชาเอกไฟฟ้ากำลังและก็วิชาเอกอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อีกวุฒิหนึ่งคือเรียกอุตสาหกรรมศาสตร์บัณฑิต
ค่ะ
นับน้องๆปวสก็มาเรียน2 ปี
อืม
อืม
เรียนปีแรกในมหาลัยปีที่2เรียนในบริษัทการสื่อสารแห่งประเทศไทยหรือ NT
อ๋
อื
นะครับอัน
อ
ม
นี้2ปีจบแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็อีกส่วนหนึ่งคือนักเทคโนโลยีก็คือ ทางด้านทรบก็
อืม
ค่ะ
มีสื่อสารมวลชน
ค่ะ
น้องๆ3คนเนี่ยครับสื่อสารมวลชนแล้วก็เทคโนโลยีปิโตรเลียม
อื ม ค่ะ
ปิโตรเลียมนี่เรียนป.ตรีควบปวส2ปี
อืม
อืม
แรกได้วุฒิปวส
ค่ะ
พอต่อปั๊บ2ปีได้วุฒิป.
อ๋
ตรีเลยครับ
ค่ะอืม
อค่ะ
แต่ที่สำคัญที่ทำให้ต้องเรียน
ค่ะ
รู้เรื่องนี้เพราะว่า
อืม
ภารกิจของคณะเนี่ยจะต้องมีทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมอันนี้สำคัญที่สุดเลย
ค่ะ
ค่ะ
พอนักศึกษาต้องเรียนรู้โดยเฉพาะนักเรียนครูช่าง ต้อง
อืม
อืม
เรียนรู้ว่าเอ๊ะกิจกรรมนี้ดียังไง
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อเป็นบูรณาการวิชาชีพครู
นี
นี่ครับวิชา
อืม
่
ชีพครูสำคัญนักศึกษาต้องเรียนเพราะเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของครูสภา
ค่ะ ใช่
ค่ะ
อืม
ครับผม
นี่ก็ถือว่าเป็นการจัดเทศมหาชาติแล้วก็เชื่อมโยงกับการศึกษาด้วย
ครับ
อืม
ที่นี่พี่น้องประชาชนเนี่ยค่ะเขาจะมีการปลูกฝังอะไรเป็นผือด้วยเหมือนกันค่ะนอกเหนือจากน้องๆแล้ว
ครับ อ๋อประชาชนนี่ครับประชาชนส่วนใหญ่นะครับที่จะหาฟังนี่ยาก
ค่ะ
อืม
เขาไม่ค่อยได้จัดเพราะมันจัดใช้
ใช่
อืม
กระบวนการมากแต่ก็ประชาชนที่ฟังก็จะเห็นว่าคุณค่า หนึ่งเพลิดเพลินกับการรับฟัง
ค่ะ
นะครับเป็นการแล่มีดนตรีรับ
อืม อ
อืม
แต่ที่สำคัญคือประชาชนที่มาเขาก็มาโดยเขาคิดว่า13กันนี่ทุกคนคิดเสมอว่าเป็นบุญมหากุศลมากใครได้ฟังขอบ13กันนี้จะมีอานิสงส์มาก
า ค่ะ
อ
อื
นะครับอันนี้ถึง
ืม
ม
ชาวบ้านเขาก็ชอบนะครับที่ว่าคนโบราณรุ่นปู่ย่าตายายเราเขาก็ชอบนะครับเราก็มีคนติดต่อกันประสานงานเข้ามาจะชมพอสมควรนะครับ
ค่ะ อืม
แปลว่ากิจกรรมในครั้งนี้นี่คือจะเห็นทั้ง13กันเลย
อืม
13กันเลยครับ
ก็คือเขาเรียกว่าถ้าหากว่าใครฟังขอบ13กันก็คือเป็นบุญใหญ่
อืม
เป็นบุญใหญ่ครับ
อืม
นี
เป็นบุญใหญ่
นี่ถ้าพูดถึงวัตถุประสงค์ในการระดมทุนเพื่อการศึกษาในครั้งนี้เรื่องนี้เป็นมันผือคะ
่
อย่างนี้ครับ ตอนนี้ มีคนบริจาคเข้ามาแล้วนะครับ
อืม
อืม
จำนวนพอสมควรแล้วพอ
ค่ะ
ค่ะ
ระดมทุนเข้ามาพอระดมทุนเข้ามาเนี่ยได้ทุนมาก่อนเซตงานแล้วนะครับเราก็หักค่าใช้จ่ายเสร็จก็จะเข้ากรรมการผิดดูแลเงินทุนนี้ซึ่งมีคณะตั้งเรียบร้อยแล้วก็
อืม ค่ะ
ค่ะ
มีกรรมการพิจารณาโดยมีกฎเกณฑ์ในการเบิกจ่ายเงินเพื่อจะ
อืม
อืม
ให้ทุนเด็กแต่ละรอบไป
ค่ะ
อืม
อยากจะเรียนว่านักศึกษาณวันนี้ เศรษฐกิจนี่แย่มากนะครับ
ค่ะ
อืม
น่าสงสารมาก
อืม
ผ่อนผันค่าเราเรียน บางคนก็ ต้องหางานทำระหว่างเรียน
อืม
คำหมื่นๆไปเสิร์ฟอาหาร
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าได้เงินนี้มาเนี่ยครับก็จะช่วยได้เปราะนึงนะครับพนันคิด
อืม
อืมนี่ถือว่าเป็นวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ
พนันนะครับ ครับ
เขามีการคัดเลือกไหมคะว่าน้องๆคนไหนจะได้
มีครับมีกระบวนการมีกรรมการเรียบร้อย
อ
โดยพิจาร
อ๋อ
า
ณาจากหลักสูตรขึ้นมาเพราะ
อืม
ค่ะ
อาจารย์ดีปรึกษาก็จะทราบว่าเด็กคนไหนลำบากไม่ลำบาก
อ
อืมๆค่ะ
นะครับโดยเฉพาะคนที่จิตสาธารณะเนี่ย
า ค่ะ
อืม
เราให้ความสำคัญด้วยครับ
ค่ะ
อืมทีนี้หลายๆคนค่ะคุณผู้ชมก็คงเฝ้ารอแหละมาในส่วนของด้านหลังของคณบดีกันบ้างอยากจะถามถึงน้องๆค่ะคนสวยคนหล่อกันด้านหลังนะทราบตัวละครหลักของเราความรู้สึกพันผือบางคะที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมกับการจัดกิจกรรมในวันนี้ค่ะเอาทำน้องมัดสี่ก่อนเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็รู้สึก เขาเรียกว่าไงก็ดีใจที่ได้มาร่วมค่ะเพราะว่าได้ยินมาจากท่านอาจารย์ปิยะมามากค่ะว่างานเทศมหาชาติเนี่ยใครที่ได้เข้าร่วมเนี่ยจะได้รับบุญเป็นอย่างมาก
อืม
ก็ในครั้งนี้ก็อยากจะเชิญชวนให้หลายๆคนได้เข้าร่วมเหมือนกันค่ะ
อืม
อ
นี่โอ้ยสวยมากเลยอะนางมัทรีของเรา
ื ม อืม อืม
<chuckles> แล้วคนลุกสวยงามมากจริงๆเลยนะที่มาถามในส่วนของน้อง พระเวสสันดรกันบ้างค่ะนี่รู้สึกพันผือบางตื่นเต้นมากที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมรู้มาก่อนไหมว่าการจัดเทศมหาชาติเนี่ยคืออะไร
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับก็มี รู้มาก่อนบ้างแล้วครับก็เคยแบบศึกษาเล่าเรียนมาเลยครับแต่ว่ายังไม่เคยแบบ
อืม
เจาะลึกมากกว่านี้ครับคือได้เข้ามาร่วมกิจกรรมแบบนี้ก็ดีครับ
อืม อืม
นี่ของพระเวสสันดรที่นี่อีก
มันค่ะมาถามชูชอกกันมั่งแหละอืม
ใช่อีกหนึ่งตัวละครลักนี่ชูชกของเรา
ถาม ถามท่านชูชอกสักทีว่า
เตรียมต้นผือมั่งเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นตัวละครเดียวว่าน่าสนใจมากๆเลยในเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับก็
ค่ะเล่นได้เลยเนาะ
<chuckles>
เป็นตัวละครที่ มีความสำคัญนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับแต่ก็เป็นถือว่าเป็นตัวหลักตัวหนึ่งเหมือนกัน
อืม ค่ะ อืมอืม
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วก็ อยากให้ทุกคนนะครับเข้ามารวมทำบุญนะครับเพื่อ ให้ทุนการศึกษานะครับสำหรับคนที่ว่า ไม่มีทุนทรัพย์ในการเรียนครับ
อืม
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมมีการไปศึกษาเรื่องราวมาก่อนบ้างไหมคะเพื่อให้สะท้อนตัวละครชูชกเนี่ยได้มาแบบสมบูรณ์แบบจริงๆ
มีได้ไปศึกษามาแล้วครับเรียบร้อยแล้วเพราะว่า
อืม
ในของชูชอกนี่คือ จะเป็นตัวละครที่ มีความเป็นอัปลักษณ์ <laughs> ครับ
อื
อัปลักษณ์แล้วก็ดูไม่ดีเป็นขอทานอะไรประมาณนี้
ม ค่ะ
อืมทีนี้อยากจะถามน้องๆทั้ง3คนนะคะในฐานะที่ว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่นะคะเราจะ
นี่
มีการสืบสานหรือว่าต่อยอดในเรื่องนี้เนี่ยเป็นผือบ้างในฐานะที่เราเป็นเด็กรุ่นใหม่เราก็จะได้อนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามนี้ไว้ด้วยอะค่ะเริ่มจากน้องมัสซีเลย
อืม
<chuckles>
ค่ะก็ในปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนเหมือนตัวกั้งเองที่เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่นะคะก็ถ้าไม่ได้มาทราบจากท่านอาจารย์ปิยะค่ะก็ไม่ทราบเลยว่างานเทศมหาชาติเนี่ยมีความสำคัญยังไง
อืม
อืม
ก็จะใช้ตัวเองนี่แหละค่ะที่จะเข้าร่วมเพื่อที่จะให้เพื่อนๆหรือว่าคนรอบตัวเนี่ยเกิดความสนใจแล้วก็ได้เข้ามาเรียนรู้กันค่ะ
อืมเอาเนาะพระเวสสันดรเหรอคะ
อืม แล้วน้องว่า
ครับผมก็แบบเข้ามา ที่มหาลัยนี้นะครับก็เรียนเกี่ยวกับสื่อครับก็อยากจะนำสื่อที่ผมได้ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับก็ทั้ง
อืม อืม
ในโซเชียลแล้วก็นอกโซเชียลครับแล้วก็แบบประชาสัมพันธ์ให้ทุกๆคนมาร่วมกิจกรรมนี้ครับ
อืม
สุดท้ายค่ะน้องชูชวกของเราค่ะแรงบรรพอีสืบสานบรรพเพื่อให้เรียกใช่เป็นที่รู้จักของคนรุ่นหลังต่อไปค่ะ
พระเวสสันดร อืม
ครับก็ใจ ซื้อนะครับของเราในการเผยแผ่
อืม
ทำให้คนได้รู้จักมากขึ้นนะครับสำหรับโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่นะครับที่ไม่ได้เห็นกิจกรรมด้านนี้
ค่ะ
มากเท่าไหร่ครับรวมถึงผมด้วยครับ
อืม ค่ะก็คือน้องๆนะคะเป็นเรียนในสายสื่อสารมวลชนนะคะก็จะใช้การเรียนนี่แหละที่ได้เรียนมานะคะเผื่อไปประชาสัมพันธ์ให้
นี่ ใช่ แล้วก็สื่อสารให้คนทุกคนได้รู้กันนะคะทีนี้มาในส่วนของอาจารย์กันบ้างค่ะกิจกรรมหลายๆคนก็อยากรู้แหละว่าในงานเนี่ยจะมีอะไรบ้างคะ
สื่อสารให้คนเร็วใช่ค่ะ
ครับ กิจกรรมในงานวันที่26นะครับ
ค่ะ
อืม
วันศุกร์26 สิงหาคมที่จะถึงศุกร์หน้านี่ครับแคก็แล้ว
อืม
ค่ะแค่แล้ว
ครับแคก็แล้ว
อืม
แค่แล้ว
ครับ จริงๆวันนี้ผมจะเอากันห้าชาลีมากันลูกพระเวสสันดรมากันนะแต่ผมมัน
ค่ะ
อ๋อ
หลดไม่โจ้นะครับ
อ๋อ
<laughs> ก็เลยเอามาเท่านี้ก่อนนะครับ
ไม่บอกนะได้
ค่ะ
ทั้งพี่น้อง
ไปรับ <chuckles>
ถ้าที่ทำการแรกวันที่26นะครับนะ
ค่ะ
ค่ะ
26มันก็ว่าเที่ยงครึ่งลงมือกันแล้ว
อ
อ่
กลอง
ืม
า
ยาวล่ำกันก่อนนะครับ
ค่
ค่ะ
นักศึกษาล่ำกลองยาวเรียบร้อยหมดมีโรงท่าน
ะ อืม
อืม
ค่ะ
ที่นี่โรงท่านนี่ก็ไล่คนติดต่อมาแล้วครับตอนนี้ถ้าพี่น้องตีกว้างอยู่ทางบ้านอยากจะรวมไม่ว่าอีเป็นอะไรเล็กก็ของกินนะครับนะผล
อืม
ค่ะ
ไม้หลากหลายหรือว่าเป็นข้าวเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยติดต่อได้เลยครับ
ค่ะอ
ครับ
ืม
อืม
คนได้รวมท่านอาหารก่อน
ค่ะ
ค่ะ
พอเสร็จปั๊บ บ่ายโมงตรงก็ลงมือเลย
อา
นะครับ
อืม
นำเข้าสู่พิธีการเลยจุดธูป
ค่ะ
ค่ะ
เทียนบูชาพระไตรก็ลงมือเทศ
อืม
มหาชาติแต่ผมนำเรียนว่านักเทศมหาชาติผมนี่มนจากกรุงเทพมาครับ
อ
บินเช้า
อ๋
ืม
วันเลยเป็นนักแร่จากกรุงเทพนะครับ
อค่ะ
ค่ะ
เป็นนักแร่ชื่อดังของประเทศไทยเลยนะครับอยู่ที่
อืม ค่ะ
อ๋อ
กรุงเทพท่านก็เมตตานะครับพระมหาจารุวัฒน์จารุณจนธรรมโมนะครับ
นี
อืม่
พระมหาโสพลสุธีโรนะครับสอง
ค่ะ
อืม
รูปนี้เป็นพระนักแร่ที่ดีมากเลย
อืม
อืม
ถึงเอามีปีพาด
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ความอนุเคราะห์จากหมอทักษิณนะครับ
ค่ะ
อืม
ในการบรรเลงหลับกันแต่ละกันและ
ค่ะ
อ๋อ
มีการแสดงสลับน้องๆที่ด้านหลังนะครับ
ค่ะ
อืม
และจัดฉากทั้งหมดเป็นป่าหิมพานต์
อื
อืม
สร้างเด็กแล้วนะครับตัดกลวยตัดอ้อยกันเรียบร้อยแล้ว
ม ค่ะ
นะครับหลกโนดเลยมาจากถิ่งพระเลยตอนนี้คิดงานไม่
ค่ะ
ก็คือจะจัดให้เป็น
แล้วครับ
อืม
หัวมันใหม่เลยท้อนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ป๋าเลย
คือว่าเอาของจริง
ของจริงเลย
มาตั้งกันเลยเนี่ยค่ะ
พอเสร็จปั๊บเทเสร็จแล้วก็เอาเลยก็หยิบไปเลยเ
อ
อ๋
ป็นสิริเป็นมงคลตอน
ืม
อ
นี้เขาสร้างยศ60เรียงเลย
ค่ะ
โอ้
นะครับเอาคนให้มาครับมาถึงมาดับแบบนึงหลกต่อที่รอยควักกันนะ
ไม่ใช่ฮิต โอ
โอ้โฮ
ครับเอาแบบบ้านเรานะครับหิมพานต์แบบปักใต้
้ นี่
นี่แหละ
นี่
นะครับ
<chuckles>
คนไล่คนนี้ก็บอกว่าอีไปเอาหลกตอเนี่ยเลยค่ะ
ได้ครับได้ถึงน้อใหม่ทำไมที่นี่ครับ
ค่ะ อ๋อ ถ้าใครสนใจนะคะมีหน่อไม้อนุเคราะห์หน่อ
มารวมแล้ว
ครับได้
ไม้ก็ต้องรวมกันได้นะคะ
ทีนี้ในส่วนของเรื่องสถานที่ในการจัดงานล่ะคะเวลาเรารู้เลยว่าเริ่ม
ครับ ครับ
อืม
ตั้งแต่เที่ยงครึ่ง
ครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้สักในการสถานที่
เราจัดที่ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีเลยครับที่
อืม
อืม
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย
ค่ะ
ค่ะ
จังหวัดสงขลานะครับนะริมเล่ครับที่เขาเรียกเทคโนสงขลานะครับ
ค่ะ
อ่
อืม
เข้าไปได้เลยครับมีป้ายบอกทางไม่หลงเลยครับปอป้าย
า
ค่ะ
บอกตลอดเลยว่าถึงตรงไหนแต่
อืม
อืม
ผมอยากให้ถ้าไปแล้วไปก่อนสักนิดนะครับไปกินข้าวกันก่อน
ค่ะ อ๋
นี
นะครับ
่
อ
ที่นี่หลายคนก็ เป็นห่วงเราว่าเอ๊ะถ้าไม่ได้ไป ได้คิดอีทำบุญ
ค่ะ
อืม
อยู่ที่บ้านนี่เอ๊ะข้องใจเด็กๆว่าเอ๊ะถ้าได้ทำบุญมัน ได้บุญปณิทำปลือนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถประสานนะครับ
อา
โดยมีบัญชีนะครับบัญชี
ค่ะ
อืม
ที่เข้ามานะครับ
ก็คือขึ้นอยู่บนหน้าจอสามารถติดต่อประสานงานกันได้ปะนั้นนะคะ
ทำบุญนะครับ ครับ อันนั้นเป็นช่องแล้วครับยับฮิตครับ <laughs> จะมีหมายเลขบัญชีตารางนะครับ
<laughs> อันนั้นเป็นซองนะ
อ๋อค่ะ
หมายเลขบัญชีสามารถหรือว่าติดต่อโรงท่านนะครับ
อืม
ค่ะ
ติดต่อคุณธานิตานะครับตามเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏนะครับ
อ
อื
ติดต่อโรงท่าน
ืม
ม
เอาข้าวมันไก่อะไรมาช่วยนะครับได้หมดเลย
ค่ะอืม
นะครับใครทำต้มใบพอไปได้ก็ได้หมดเลยนะครับอันนั้น
อืม
อืม
คือหมายเลขบัญชีนะครับถ้าจดไม่ทัน
อ่านี่ขึ้น
ค่ะนี่ค่ะมาแล้ว
ก็ก่อย
ท้ายหน้าจอไว้เลยท้าย
ค่ะ
ครับท้ายหน้าจอไว้ก่อนก็ได้นะครับนะ
หน้าจอไว้เลยนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็สามารถโอนเงินเข้ามาได้
อืม
อันต่อมาก็คือว่า ครั้งนี้คนที่มารวมบุญเนี่ยทางคณะก็ได้รับความเมตตา
ค่ะ
อืม
มีวัตถุมงคลแจกกัน
อ๋
อื
คือ
อ
ม
ว่ามีน้องอยู่คนหนึ่งครับที่ขับรถมาจากนครเลย
อืม
โอ้
เอาเหรียญตากไคมาครับแล้วพา
ค่ะ
อ๋อ
ยันตากไคมาวัดเจดีย์มาให้พายันเสรอยพื้นเหรียญเส
อื
ค่ะ
รอยองค์
ม
อืม
เพื่อจะแจกกันกับคนที่มารวมวันนูนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านจิตเมตตามากให้มาฟรีเลย
อ่
อืม
ใครทำบุญเท่าใดไม่ว่าครับถ้ามางานได้รับแน่
า ค่ะ
อืม
แต่ถ้าว่ามาแช่อาจจะหมดนะครับเพราะมีจำกัด
อาค่ะมีจำกัดนะคะ
ช้าอดหมดนะจ๊ะคำนี้ใช้ได้เลยนะคะ
ครับอ่านแล้วครับอ่านแล้วครับถ้าพี่น้อง
อานี่นะคะ
นี่พายันเซ่รอยใช่ไหมคะ
ทำ ครับ พายันเสรอยพื้นไม่ใช่เสรอยบาทนะครับเสรอยพื้น
เซ่รอย <laughs> เซ่รอยพื้น
ทำบุญเท่าใดก็ได้ครับ
เซ่รอยพื้น
ถึงก็มีเหรียญด้วยครับเหรียญวัตถุมงคลด้วยนะครับเป็นเหรียญตะไคร้วัด
นี่ อื ม นี่
ค่ะ
เจดีย์นะครับ
เพราะว่าถ้าหากว่าใครที่มีความเชื่อเกี่ยวกับตาไคร้เนี่ยก็คือสามารถต้องไปรวมกันได้แล้วก็ไปเอา
ครับ
อืม
ของนี่เป็นเทียลึกแจกฟรีอะนะคะ
ครับครับ ครับ
แต่ว่ายศแต่ว่า
อืม
ครับ
พลังศรัทธาว่าจะรวมบริจาคกันกี่บาทก็เท่านั้น
ครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับ ก็แล้วแต่ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะไม่ได้บังคับ
เป็นรุ่นโคตรเศรษฐีครับรุ่นนี้เขาเรียกรุ่นโคตรเศรษฐี
อ๋อ อืม
ผู้ครับ
อืมก็คือแต่ว่าคือถ้าไม่บริจาคด้วยเบี้ยด้วยอะไรก็คือสามารถเอาของเอาอะไรไป
ที่นี่ยะ
ก็ได
บริจาคถึงที่ได้เลยใช่ไหม้คะอืมค่ะ
ครับได้
แต่ว่าทั้งหมดทั้งเพของการจัดกิจกรรมพวกนี้เนี่ยก็เพื่อที่ว่าจะทำเพื่อการศึกษาใช่ไหมคะ
ครับเพื่อทุนเด็กครับวัตถุประสงค์
อืม
อืม
คือห้าทุนให้เด็กเพราะว่าคณะเองก็คาดแคลนที่ช่วยเหลือเด็กเห็นแล้ว
อืม
ทำเพื่อจะช่วยเด็กให้ได้
ค่ะ
ค่ะ
ถึงสองบูรณาการการเรียนการสอนที่เป็นลักษณะวิชาครูนะครับและวิชาการแสดงของสื่อสารมวลชนน้องๆนะครับ
อืม อืม
อืม
และที่สำคัญคือทำเพื่อเยาวชนเนี่ยได้เห็นว่า การเทศมหาชาติตัวมันหายากนะ
อืม
อืม
เทศมันถูกต้องอยู่บนผือ
ใช่
นะครับครับ
ค่ะ
เพราะว่าต้องบอกว่าการจัดกิจกรรมวันนี้เนี่ยก็คือว่างอีห้าได้นานๆสักที่
ก็คือ
น่านเลยครับคิดงานกันนานเลย
ค่ะ งั้นค่ะซึ่งน้องๆก็มารวมกันด้วยแล้วก็มีการแสดงคือแรงว่าไม่น่าเบื่อแหละเพราะว่ามีทั้งดนตรีต่างๆ
ครับ ไม่น่าเบื่อครับ ครับ
ต้องบอกว่าสนุกสนาน
อย่างที่บอกอาจารย์บอกว่าหุ้นนี้เนี่ยเป็นหุ้นเบรกด้วยเหมือนกันความรู้สึกของเรารู้สึกวันผือบางค่ะ
ครับ ครับใช่ โอ้ภูมิใจมากเลยครับพอคิดแล้วปรากฏว่าพอคิดงานประชุมในคณะแล้วทุกคนก็ร่วมมือทุกฝ่ายเลย
ค่ะ
อืม
อืม
แต่ผมรู้สึกว่าปลื้มใจเนี่ยทุกอย่างที่ประสานไปอะทุกคนก็ติดต่อกลับมาเลยพอรู้ข่าวติดต่อกลับมาติดต่อกลับมา
ค่ะ อืม
ตอนนี้ก็มีเงินบริจาคก็พอสมควรแล้วนะครับ
อ
อืมื
คณะก็จะพยายามทำให้ประหยัดที่สุด
ม ค่ะ
ค่ะ
วันนี้มาออกพี่น้องครับไม่ต้องเสียเบี้ยนะครับ NBT ก็เมตตาฟรีครับฟรี
อืม ค่ะ
ค่ะ
เพราะผมก็ว่ามาน้องๆนักศึกษาแต่งตัวแล้วก็มากันเลยว่าลุงก็
ค่ะ
ค่ะ
คิดว่าทำยังไงจะได้มีเงินที่ให้เด็กได้ใช้จ่ายต่อไป
อื
นะครับครับ
มค่ะนี่รายได้บอกว่านอกเหนือจากอีเอาไปในให้น้องๆแล้วก็คืออีเอาไปพัฒนาเรื่องการศึกษาบรรพือบางค่ะ
อืม
ก็ อาจจะนักศึกษาต่อไปเวลาไปแข่งขันชนะเลิศระดับชาติระดับนานาชาติเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
ผมอาจจะเอาเงินเนี่ยให้รางวัลมั่งกับเด็ก
ค่ะ อื
อ๋อ
ม
หรือบางที่ไปเดินทางไปแข่งขันก็เงินไม่พอ
ค่ะ
อืม
ก็ให้คันนี้ไปคา
อ๋
ให้เด็กบ้างเพราะมัน
อืม
อ
ไม่มีเงินนะครับบางที่ครับ
ใช่ค่ะคือเงินส่วนนี้ก็สามารถเอาไปช่วยเหลือด้านอื่นๆ
ครับ
ใช
นอกจากเป็นทุนการศึก่ ษาให้น้องๆแล้วนะคะ
ครับแต่จะเกี่ยวกับนักศึกษาหมดเลย
อืม
นะครับ
เหมือนศิษย์เก่ามันน้องเบ้าผัดน้องเบ้าผัดของเราเนี่ยเคยเลี้ยงเหลว
ค่ะน้องเบาพัด
ครับ
ว่าถ้าหากว่าเบี้ยไม่พออะไรบอกอาจารย์ปิยะอาจารย์ปิยะก็จะจัดให้แต่ว่าทางเพจก็คือเป็นเบี้ยที่ว่าได้จากการที่ว่าเรารวมระดม
อืม อืม
ทำบุญ
อ
ทุนกันมา
ใช่ครับใช่ครับ
ืม
สุดท้ายเวลาแค่อีมดให้น้องๆค่ะเชิญชวนสักคิดหนึ่งลาวเชิญชวนเอาแบบบอกเลยจัดเต็มเลยนะว่าวันนั้น
<laughs>
อืม
ได้มาพบกับนางมัตสีหรือว่าพระเวสสันดรหรือว่าชูชวกของเราค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะก็วันที่ 26 นี้นะคะ ก็มาเจอกันได้ที่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะคะ เวลาเที่ยง 30 นะคะ มาพบเจอกันได้ค่ะ นอกจากการฟังเทศน์มหาชาติแล้วนะคะ ก็จะได้มาพบเจอกับพวกเรานะคะ ในวันนั้นแน่นอนค่ะ
นี่ยืนยันแล้วนะคะ ไปกันได้นะคะ เพราะว่าไม่ใช่เท้าแต่น้องนักศึกษารวมได้อย่างเดียวประชาชนสามารถเข้าไปรวมได้นะคะเหมือนเทวาอาจารย์บอกนะเคคาไปดื้อไม่ลงแน่นอนพอมีป้ายแต่ถ้า
ค่ะ อืม ไม่ลงแน่นอนไม่เอ็นไปก็ก่อยตามเอานะ <chuckles>
ใช่มีป้ายก็ต้องถามนะคะ ทีนี้สุดท้ายค่ะ ไปเดอาจารย์เลยค่ะ ให้อาจารย์ได้เชิญชวนการเข้าร่วมกิจกรรมเทศมหาชาติระดมทุนการศึกษาในหนนี้ค่ะ
อืม
ครับพี่น้องที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับก็อาจเห็นแล้วก็เข้าใจแล้วแต่
ค่ะ
ทราบถึงวัตถุประสงค์แล้วผมก็เชิญชวนอีกครั้งนะครับก็เชิญชวนมารวมงานนะครับเพื่อเป็นบุญเป็นกุศล คนโบราณก็บอกแล้วว่า ถ้าฟัง13กันครบเนี่ยบุญมหาศาลนะ
อืม
อืม
ครับแต่ละกันก็มีอานิสงส์มากที่จะสะท้อนเห็นว่าข้อคิดต่างๆโดยเฉพาะพระนางมัตสีเดือนนี้เป็นเดือนวันแม่
ค่ะ ค่ะ
อืม
พระนางมัตสีเป็นแม่ที่ลูกนี่โดนบริจาคไปแล้ว
ค่ะ
อืม
ให้กับชูชกแม่ก็จะเศร้าแม่คิดถึงลูกตลอดเวลา
อืม
ถึงเดือนนี้วันแม่พอดีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
พระนางมัตสีก็เป็น ภรรยาที่ดีที่ดูแลสามี
อืม
อืม
ที่ก็ว่าข้อคิดคือเว้นดีเพราะอัวผัวดีเพราะเมีย
อืม
ครับนี่พระนางมัทรีก็เป็นต้นแบบและ
ค่ะ
ค่ะ
อีกหลายๆอย่างในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
ก็ฝากนะครับติดต่อมาได้นะครับ ล่วงหน้าตามหมายเลขโทรศัพท์หรือวันนูอีมาเลยก็ได้นะครับแต่ผมทราบว่าตอนนี้มีชาวบ้านติดต่อพารถบัสมาหาขั้นแล้ว
โอ
โอ
นะครับแต่
้
้
ผมพอทราบมาแล้วนะครับตอนนี้
เธอจะมารวม
ค่ะ
ก็ประสานมาแล้วตอนนี้ครับก็เลยคิดงานแล้วว่ากับข้าวได้ต้องให้พร้อม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ให้พร้อมเก่งให้พร้อมนะครับก็มี
น่า
อืม
คนรวมหลายคนแล้วนะครับ
ค่ะ
อืมทีนี้เสียงว่าหลายคนบอกว่าเอ้ยแล้ว13กันเนี่ยใช้ระยะเวลานานไหม
ไม่นานครับตอนนี้เป็น ลักษณะเชิงประยุกต์
ค่ะ
อืม
พี่น้องหลายคนว่าเอ๊ะฉันเคยกว้างมา3 วัน 3 คืนมั้งได้มั้งนะ
อืม
อืม
ตอนนี้ก็ครึ่งวันโดยประมาณสักบ่ายโมงเสร็จประมาณสัก3
ค่ะ
ครึ่ง4 โมงยังมากเลยไม่นานครับไม่นาน
อืม
แล้วก็เรามีการป้องกันโควิดเรียบร้อยนะครับก็คือมีการห่างระยะห่างเรียบร้อยนะครับครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็
อืม
ครับ
คือต้องมารวมกันช่วยกันนะคะพอมารวมบุญก็คือช่วยการศึกษากันได้แล้วนะคะเนาะ
ครับ ครับ ครับถึงถ้าท่านไหนจะติดโควิดมาไม่รอดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไลฟ์สดยังครับ
อ๋อ
อ๋อช่องทางไหนคะช่องทางไหนคะ
เรามี ไลฟ์สดเป็นเพจของคณะครุศาสตร์
อ
ค่ะ
อุตสาหกรรมเทคโนโลยี
า พิมพ์
นะครับ
อืม
ค้นหาไปได้เลย
ได้เลยครับ
อืม
ครับ
เริ่มเปิดไลฟ์ตอนไหนคะบ่ายโมงเลยหรือว่า
ก็ บ่ายโมงก็ก่อนบ่ายโมงครับลืมแล้ว
ก่อนบ่ายโมงอ
ตอนบ่ายโมง
ครับที่นี่การเล่เร็วเป็นคนแม่มาไม่รอดมั้งได้มั้งก็สามารถโอนเบียร์มาได้ทำบุญ
า อ
ได้
นะครับ
า
เลยนะคะช่องทางว่างนี้ง่าย
ตามหมายเลขนั้นนะครับ
ใช่
ครับ
สะดวก
ค่ะช่อง
ง่ายครับ
<chuckles>
ทางขึ้นเยอะแล้วนะคะมารวมบุญกันได้นะคะช่วยการศึกษานะคะให้กับน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่
ค่ะ อืม
ครับ
นะคะนี่แล้วก็เดี๋ยวเอาให้ทีมงานขึ้น info มาอีกรอบนึงค่ะ
อา
เดี๋ยวช่องทางนี้นะคะ
อาถ่ายรูปตั้งไว้
ครับ
แคปไว้เลยนะ
เลย
ครับ
คะกับกิจกรรมเชิญฟังเทศน์และก็เป็นเจ้าภาพเทศน์มหาชาติเพื่อทุนการศึกษาวันศุกร์ที่26
ค่ะ
สิงหาคมนะคะที่วันศุกร์นี้อีกถึงเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะไปกินข้าวกันก่อนที่โรงทานนะคะเขา
ครับ ครับ
อืม
จัดเทคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยค่ะเลขบัญชีรวมบริจาคทำบุญขึ้นเยอะแล้วนะคะท้ายรูปแคปหน้าจอไปเลยนะคะได้ทั้งบุญโอ้อิ่มอกอิ่มใจล่ะนะคะนี่เวลาของรายการของเราก็หมดลงเสียแล้วค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ปิยะประสงค์จันทร์คณบดีครุศาสตร์มทรศรีวิชัยแล้วก็รวมถึงน้องๆนักศึกษาทั้ง3ท่านด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค
ะ
ะ
รับขอบคุณครับ